สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าข่าวดีเรื่องความรักนะคะ ของคุณคืออะไรบ้างเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ไพ่มีขึ้นหนึ่งถ้วยนะ มีพลังงาน Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้เท้าเนาะ มีพลังงานเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune นะคะ จังหวะของกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะ กำลังจะมาถึงคุณแล้วเนาะ เรารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ เป็นจังหวะเหมือนคุณรอคอยจังหวะ รอคอยช่วงเวลาหรือว่าโอกาสที่ใช่ที่จะเข้ามาแล้วมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่มันมีความก้าวหน้า มีความโปรเกรสมากขึ้นนะคะ มันต้องบอกก่อนนะว่าเป็นดวงภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ไพ่ขึ้นมามีพลังงานการพยายามนะคะ การแบบมี passion การวางเป้าหมายหรือว่าการวางโอกาสอะไรที่มันเหมือนกับมันมีความระแวดระวังในความรู้สึกเหมือนกัน คือมนรู้สึกว่าชาวธาตุดินในตอนเนี้ย ถ้าจะเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ใครค่อนข้างระแวดระวังเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะ การถูกแทงข้างหลัง หักหลัง หรืออะไรต่างๆมากมายเนาะ มันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ มี passion มีความพยายาม มีจุดแบบมุ่งมั่นตั้งใจเป็นโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ แล้วมนคิดว่าชาวธาตุดินเองคุณกำลังจะได้เจอได้เจอคนที่แบบตรงใจในการที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่เกิดขึ้นเลย มีทิศทางหรือว่ามีแนวทางที่ดีที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงอีกจังหวะของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะขอดูเพิ่มเติม เออ จังหวะการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงคะ ไพ่มีขึ้น สิบ ไม้เท้านะคะ King of Wands มีพลังงาน ห้า ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ จังหวะช่วงเวลานี้นะคะ เป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ที่จะเป็นการ ต่อยอดนะคะ ในเรื่องของความมั่นคง มีพลังงานอย่าง ห้า ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เหมือนว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับ มีเรื่องของอีโก้อะ เออ มีอีโก้ มีความแบบ เอ่อ มั่นใจในตัวตนบางอย่างนะคะ คือเป็นตัวเราอย่างเต็มที่เหมือนกันเนาะ บางทีอะเรามีความรู้สึกว่า มันอาจจะเยอะไป หรือมันอาจจะต้องมีการปรับในส่วนตรงนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดพลังงานการ conflict การขัดแย้ง หรือการมีปัญหากับคนรอบข้างเนาะ ก็อาจจะต้องปรับลดตรงนี้ลง แต่ว่าถ้าพลังงานตัวตน ของคุณในช่วงเวลานี้มันก็ว่าค่อนข้างสูงพอสมควร คือคุณมีเป้าหมาย มีปลายทางของตัวเองเนาะ แล้วอยากที่จะ success กับ อยากจะสำเร็จกับเป้าหมายกับความสำเร็จที่เราวางเอาไว้ว่าอะไรมันควรที่จะแบบต่อยอดไป อะไรควรที่แบบคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามมากๆ ช่วงเวลาเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าทำงานเยอะ มองว่าชาวธาตุดินทำงานเยอะ ทำงานหนัก มีแบบภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะเลย มี passion ในการไปต่อ แนวทางการต่อยอดจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันมองว่ามันน่าจะมีทิศทางแนวทางของการแบบ เอ่อ ให้ความรู้สึกที่เป็น การบริหารจัดการเหมือนเราต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาในช่วงเวลานี้แบบมากๆเลยค่ะ สำหรับ ชาวธาตุดินนะมันว่าต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาเพื่อบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรเนาะ เก้าดาบนะคะ ขึ้นมามีพลังงาน The Empress นะคะ มีพลังงาน สิบ ดาบนะคะ มีไพ่เดทมานะจ๊ะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่ามันมีการ rebirth บางอย่าง ชาวธาตุดินบางคนนะอาจจะได้เจอกับพลังงานของคนเก่าๆนะคะ คนที่จบไปแล้วแยกย้ายกันไปแล้วได้ เหมือนมีการ rebirth บางสิ่งบางอย่าง เหมือนการที่เราอยากจะปลดล็อกพลังงานจากสิ่งเก่าๆก็ได้นะคะ แบบปลดล็อกปลดปล่อย ตัวของเราเองให้มีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ ทิศทางที่ขึ้นมา เอ่อ มี The Empress มีเก้าดาบนะคะ มันว่าคุณก็แอบมีความคิดเยอะคิดมากคิดวกคิดวนกับเรื่องบางเรื่อง หรือมีบางอย่างที่เรายังไม่สามารถแบบดึงออกจากความคิดความรู้สึกของเราได้ขนาดนั้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยอย่าง เอ่อ The Empress นะคะ มันว่าจริงๆ ถ้าพลังงานตัวตนของคุณ คุณก็วางเป้าหมาย เอาเวลาว่าคนแบบไหนที่จะเข้ามาแล้วตอบโจทย์นะคะ การใช้ชีวิตของคุณหรือว่าตอบโจทย์เป็นคนรักในอุดมคตินะคะ น่าจะมีเวลาที่จะแบบเหมือนกับคุณ คุณลิสต์เอาไว้อะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมีการ planning เอาไว้ว่าเราอยาก อยากจะเป็นคนแบบไหนด้วยนะคะ พลังงานอย่าง The Empress ขึ้นมามันพูดถึงเรื่องของความสุขสมบูรณ์ในชีวิตการเงิน การงาน ความรักความสัมพันธ์เนาะ ฉะนั้นคุณเองเนี่ยถ้าคนภายนอกมองมา มนว่าก็เป็นความ perfect อะไรอย่างหนึ่งอะ คือเรารู้สึกว่าคุณก็มีความครบเครื่องเหมือนกันในการที่จะมี partner คู่ชีวิตอะนะคะ คุณเองก็ต้องการมองหาคนที่มีความพร้อมอะ เออ คุณจะได้แบบตอบโจทย์ เจอคนที่ตอบโจทย์สักที เหมือนเราจะได้ลดความคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลลงไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าพลังงานจะเป็นยังไง พลังงานเพิ่มเติม มนขอดูหน่อยสิว่าข่าวดีนะคะ เรื่องความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์จะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่มีขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ สองถ้วยค่ะ มีพลังงานสี่ดาบนะคะ ห้าถ้วย แล้วก็สามถ้วยขึ้นมา ข่าวดีเรื่องความรักนะ เราจะอ่านเป็นข่าวดีนะทุกคน จริงๆมันมีพลังงานการ celebrate นะคะ มีพลังงานการเฉลิมฉลองนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ มันว่าคุณจะมี connection เพิ่มขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาส มี choice มีตัวเลือกด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ถูกใจอ่ะ ขึ้นสองถ้วยมาเนาะ เป็นโอกาส เป็นพลังงานที่รู้สึกว่าถูกใจใช่เลย มีความมั่นคง มีแนวทางของความ success ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ อืม มนคิดว่าข่าวดีนะ คุณจะได้เจอกับความรักที่มันจะมีการต่อยอดไปในจุดที่เรา planning เรื่องของความมั่นคงได้ ไปในระยะยาวได้ อาจจะเพื่อนชักพานำพามาแนะนำให้คุณแบบได้รู้จักกันก็ได้นะ หรืออาจจะเป็น connection ที่มาจากเพื่อนของเพื่อนแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของความรู้สึกแบบเสียใจ ความเศร้าบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ เหมือนเสียดายหรือเรากลัวเรากังวลกับสถานการณ์ที่ เอ่อ มันอาจจะรู้สึกว่า ยังมีความคิดเยอะคิดมากอยู่ คือเรารู้สึกว่าบางสถานการณ์น่ะ คุณเองอาจจะยังรู้สึกว่า เสียดาย อ่ะ น่าจะตัดสินใจได้ดีกว่านี้ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ ฉะนั้นเหมือนกับณตรงเนี้ยนะคะ มนมองว่าข่าวดีอ่ะ คือคุณจะฮีลตัวเอง เหมือนได้พักฟื้นตัวเอง ไพ่ขึ้นสี่ดาบ เหมือนเราได้พักจากอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบอะ หรือความรู้สึกที่มันติดค้างในใจ แล้วเราเปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ในชีวิตของเราเนาะ มีประเด็นในเรื่องราว เอ่อ เรื่องราวของแบบพลังงาน friendship อาการแบบมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นความเป็นเพื่อน การอยากไปต่อ หรือว่าอยู่ใน step อยู่ใน way ที่แบบ เออ มัน มันก็ดีต่อใจนะ ประมาณนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าถ้าคุณได้เจอได้เจอใครนะคะ ชาวธาตุดินในช่วงเวลาต่อจากนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นคนที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะ มีพลังงานการแบบว่าฟื้นฟู healing ความรู้สึกนะคะ ให้โอกาสทางความรักซึ่งกันและกันได้ มนขอไปต่อ เออ ขอไปดูว่านะคะ การ take action ที่คุณจะได้รับนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่มีขึ้นเด็กถือดาบนะคะ มีพลังงานอัศวินถือไม้เท้านะคะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ มีพลังงาน Queen of Coin แล้วก็สามไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสทางความรักนะคะ การต่อยอดในภาพรวมของความมั่นคงนะคะ ให้ความแบบชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายเกี่ยวกับแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีโอกาสการที่แบบจะไปต่อหรือว่าการมองการส่อง การประเมินนะคะ ดูความสัมพันธ์นะ คือมนว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในทางเลือกไหน มันก็จะมีความชัดเจนที่เกิดขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ มีโอกาสของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น มี passion มีความพยายาม แล้วก็มันเหมือนกับคุณก็จะมีการ planning หรือมีการวางแผนวางแผนเพื่อที่จะได้ไปแบบในจุดนั้นนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้เจอความสัมพันธ์ที่เราจะรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ให้ความจริงใจให้ความสบายใจกับเราได้นะคะ ไม่แบบไม่ห่างไม่หายไป แต่มันเหมือนกับมีจังหวะที่จะต้องรอคอยกันและกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ พลังงานจะเป็นยังไงอีก มึงขอดูในส่วนของความรู้สึกนะคะ ของคนที่เขาจะเข้ามานะคะ มาเป็นข่าวดีทางความรักของชาวธาตุดินเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไง ไพ่ขึ้นมีแปดเหรียญ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็มีสามไม้เท้านะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุดินนะ มันว่าก็คือโอกาสทางความรัก passion มุมมอง การจะไปต่อ การมองหาจุดโฟกัส หรือการที่จะมีโอกาสอะไรดีๆบางอย่างในชีวิตนะคะ เป็นการเติมเต็มความรู้สึกนะคะ ให้พลังงานที่แบบ fulfill เติมเต็มเต็มที่ เออ ไปต่อ มีทิศทางแนวโน้มที่จะ จะไปข้างหน้านะคะ เป็นสเต็ปที่แบบพร้อมลุย อ่ะ มอง เขามองว่าคุณเป็นพื้นที่สบายใจ พื้นที่พลังงานอบอุ่น พลังงาน safe zone ที่ดี แล้วก็มองว่าเป็นโอกาสทางความรักที่ดีในชีวิตด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ แนวโน้มเนาะทิศทางนะคะ ในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะ บทสรุปข่าวดีเรื่องความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินหน่อยนะ จะเป็นยังไงคะ ไพ่มีขึ้น Justice นะคะ มีพลังงาน สองเหรียญ สามดาบนะคะ มีพลังงานเด็กถือดาบ แล้วก็มี The Lover นะคะ ภาพรวมเนี่ยมนว่าเป็นเรื่องของโอกาสทางความรัก การฮีลความรู้สึกนะคะ มันจะมีการส่องการมองกันแหละ แล้วค่อยๆมีการปรับจูนซึ่งกันและกัน ไพ่ขึ้นสองเหรียญ การจัดสรรสิ่งต่างๆ อะไรสำคัญก่อนต้องทำก่อนแบบเนี้ย อืม การจัดสรรเวลาเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าบางอย่างมากเกินน้อยเกินก็ไม่ดีเนาะ บางทีเราโฟกัสแต่การงาน แล้วแบบดวงมันไม่ได้เปิดกับในเรื่องของความรักแบบนี้ มันก็อาจจะต้องจัดสรรชีวิตส่วนตัว จัดสรรหน้าที่อะไรทุกอย่างให้มันอยู่ในจุดที่ สบายใจ เราถึงจะแบบสามารถโฟกัสกับความรักได้อย่างเต็มที่เนาะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่ามันจะมีเรื่องของการฮีลความรู้สึกการขอโทษอะไรแบบเนี้ย อามนคิดว่าถ้าบางคนมีทั้งพลังงานที่แบบเป็นตัวเลือกเป็นช้อยเข้ามาเนี่ย อาจจะมีพลังงานเก่าพลังงานใหม่ก็ได้ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ฮีลลิ่งความรู้สึกได้ดี แล้วก็มอบความแฟร์กับความสัมพันธ์นี้ มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ fair game นะ แบบว่าการให้การรับสิ่งต่างๆ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่มีความแบบเท่าเทียมกัน หรือว่าใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันได้ ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าต้องปวดหัวอะไรมากมายเนาะมนขอดูต่อนะคะ ถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ ไพ่มีขึ้นเด็กถือถ้วยนะคะ มี Seven of Pentacles เจ็ดถ้วย ไพ่เดธแล้วก็อัศวินถือถ้วยเนาะ ไพ่ขึ้นพลังงานในรูปแบบของโอกาสทางความรักนะคะ มีพลังงานการแบบมีโอกาสดีๆทางความรักเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่ามันจะมีการ rebirth อะไรบางอย่างนะ มีการแบบได้มีโอกาส มีพลังงานที่ดีแล้วมันจะไปใน step ที่เกิดการเรียนรู้อะ ไพ่ก็มาบอกว่าค่อยๆพิจารณาใช้เวลาไป มนคิดว่าคุณน่าจะกำลังมี choice หรือมีโอกาสทางความรักเข้ามาหลากหลายอะค่ะ ไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยเนาะ มีพลังงานคนเก่าและอาจจะมีคนใหม่ คนที่บุคลิกดี ดูดี คุณจะได้มีโมเมนต์ของการออกเดทอะ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษา หรือว่าเป็นโอกาสทางความรักซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้ใช้เวลาเรียนรู้กันไป ไพ่บอกใช้เวลา อ่า แล้วก็เปิดใจ เปิดใจนิดนึง อืม อ่ะ ทีนี้เราไปดูซิว่าจะมีลัคนาหรือว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ กรกฎนะ มีนค่ะ กรกฎซ้ำธนูนะคะ แล้วก็สิงห์ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ